เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมนะสวัสดีครับผมนะ วันนี้อยู่กับช่อง Nolsyln นะครับผมนะอีกเช่นเคยนะครับผมนะแต่วันนี้เรามาเปลี่ยนบ้างเราเล่น Roblox มาเยอะแล้วใช่ไหม ทั้ง Specter นะแล้วก็ Survive the Night เรามาเล่นเกม Dead by Daylight Mobile กันบ้างนะครับผมนะผมที่ผมลงไปตั้งประมาณ3คลิปนะใครยังไม่เคยดูที่ผมเล่น Dead by Daylight Mobile นะก็ไปดูตรงตัว i ได้นะฮะนี่เลย โอเคเนาะ วันนี้ ผมก็จะมาเล่นเหมือนเดิมแล้วคนแต่ว่าตอนที่ผมเล่นมาผมไม่เคยรอดเลยใช่ไหม วันนี้เราต้องรอดทุกคนมาผมจะมาเล่นออนไลน์นะทุกคนนะก็ ส่วน perk เนี่ยผมใช้ perk แบบปกติที่ผมเคยจัดมาเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมนะ โอเคตัวละครที่ผมจะเล่นก็คือเคเดนสันนะเพราะว่าผมจะทำให้มันจุติ3ได้เร็วที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะโอเคเนาะเข้าใจเนาะเราไม่พูดร้องเพลงเราไปกดเริ่มกันดีกว่าครับผมเจอกันนะครับผมไปแล้ว โอเคตอนนี้กำลังหาห้องทุกคน
เอาละครับก่อนที่จะรับชมคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมก่อนรับชมคลิปเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่ง ให้ปรับเป็นทั้งหมดนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อให้มัน แจ้งเตือนทุกคนนะนี่มีคลิปเต็มไปหมดเลย ทุกคนสามารถไปย้อนดูได้แล้วก็มี playlist นะฮะ เรามี playlist ให้ทุกคนเข้าไปรับชมได้นะฮะ ลืม ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเจอกัน
โอเคนะครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็เข้ามาในเกมนะครับผมท่านผู้ชมนะ ที่แบบบ้านทอมสันหรือว่าโคไวฟาร์มนะที่ทุกคนรู้จักกัน โอเคผม เดี๋ยวขออนุญาตปรับกราฟิกนิดนึงทุกคนขออภัยครับผม ปึ๊บ ไงดูลื่นขึ้นไหมอย่าเป็นไง มันเป็น step ครับผมท่านผู้ชมนะ โอเค เราต้องรอดให้ได้ฮะสำหรับทางด้านของเคสโอ้โหเชี่ย ทุกคน ผมโคตรเกลียดไอ้เชี่ยตัวนี้เลย มันเกรียนอ่ะเดี๋ยวมันเห็นผมเนี่ย เห็นไอ้สัตว์เห็นแล้ว เห็นไม่เห็นวะ เนี่ยผมนี่จุดจูชั้นดีนะทุกคน แนะนำนะบ้านหมูแล้วก็บ้านฟ้าอู้ติดกันบ้านฟ้าด้วยบอกเลยมันนะเกมเนี่ย โอเคผมท่านผู้ชม บอกเลยว่าเราต้องปั่นไฟฮะเกมนี้นะ DeadByDaylight ต้องปั่นไฟ เข้าใจป่ะ แล้วทำไมผมเห็นวะ ทำไมผมเห็นเครื่องปั่นไฟวะ มันเป็นออร่าของผมเหรอ มันไม่เกี่ยวกับ perk ผมนะทุกคนมันทำไมผมเห็นเครื่องปั่นไฟวะเห็นไหม สีเหลืองอะทำไมผมเห็นวะมันผมไม่ได้ใส่ perk ไอ้ที่มันสามารถมองเครื่องปั่นไฟได้นะทุกคน เหมือนจะมี The White Fire Field มาหรือเปล่าเพราะผมติดกดติดบางย่าทุกทีเลยว่ะ เดี๋ยวดูกันเกมนี้ผมจะได้จุกหรือเปล่าทุกคนนะ เดี๋ยวโชว์ไปสัก 2-3 เกมไปเกมเนี้ยอ้าวไอ้เหี้ยแรก โอเคเกิดอาการค้างนิดหน่อยทุกคน ไม่แปลกฮะไม่แปลก ค้างนานละค้างนานไปแล้ว ค้างนานไปแล้วโอเคโอเค อยากจุกว่ะ อยากเจอฆาตกรทุกคนทำไงดีวะ อยากเจอฆาตกรนะทำไงดี โอ้ยเหี้ยเพื่อนแม่งเข้ามันไม่ไล่ผมแล้วว่ะ เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว ผมอยากจุกว่ะเดี๋ยวผมขอปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อนนะ เพื่อนโดนเหรอทุกคน โดนเสานี้แน่เลย Nolsyln การันตีว่าเสานี้แน่นอนฮะ เฮ้ยไม่ใช่วะมันไปไหนวะ โอ้โหโคตรไกลเลยสัส เอาเราจะปั่นแค่นี้พอแล้วให้มันบึ้มเองฮะ ไม่งั้นมันจะแหลกนะทุกคน นะผมใส่ perk ที่เวลาเครื่องปั่นไฟเสร็จเราจะเห็นฆาตกรเนาะ มาแล้วมาแล้ว ผมจะจุกให้เพื่อน เอาเปล่า ไหวเปล่าเฮ้ย เฮ้ยมันเจอผมละ มาดิครับ มาดิครับ ผมไม่ค่อยกลัวนะเวลาเจอพวกเนี้ย มันก็แค่โดนเฉยๆ ผมไม่เคยหวั่นอะไรจริงๆ เคยหวั่นอะไรอยู่แล้วอ่ะก็โทษทีนะ ก็โทษทีนะไม่เคยจะหวั่นอยู่แล้วว่าวัยรุ่นมาเถอะ อาเจ้าอะไรอุ้ยเฮียโดนเฉยเนี่ยแหละกูเกลียดมันตรงนี้แหละ ไหวเปล่า เฮ้ย ไม่ใช่ผมถามตัวเองว่าไหวหรือเปล่า โอ้ยเฮียไม่ใช้ skill ฮะ เรามาต่อบ้านฟ้านะฮะผมจะยังไม่ใช้ไม้ทุกคน เราต้องใช้ไม้เร็วฮะไม่งั้นเราจะเสียเปรียบเนาะ ฮึบ ต้องดูฮะต้องดูไฟดีๆฮะ ไฟมาทางไหนวะ อาชาอาชาเฮ้ย อะไรวะใจเย็นวัยรุ่น อุ้ยอุ้ย ทำไร ไอ้แม่ย้อยทำไร มาเปล่าเยสมาว่ะ มาตามคำเรียกร้อง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยผมเผลอใช้ไม้ทุกคนขออภัยนะฮะ บึ้มเปล่าบึ้มผมฉีกละ มีโอกาสต้องวิ่งฉีกไปนะทุกคน ขอ5เครื่องเลยเด็ก มีไม้ป่ะ เฮ้ยตรงนี้ผมเล่นได้อยู่ ตรงนี้ผมต้องฮิวฮะ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียเปรียบเนาะ เชี่ย ฆาตกรแม่งมึนเลยว่ะเจอสเต็ปจุ๊บผมไปเป็นไง ก็โทษทีพี่มันก็ตึงไปนะทุกคน มึงเห็นผมไหมเนี่ย มึงเห็นไหมเนี่ยกูมึนแล้วเนี่ย มันน่าจะเห็นตรงที่มันจะเป็นขีดๆนะทุกคน โอเค เห็นเปล่าจูต่อเปล่า จูต่อไหมได้นะตอนเนี้ย ไปดีกว่า <laughs> อยากจูต่อเปล่าจูได้นะ เฮ้ยโย โยเบเบ้โยมาฟัง เฮ้ยจูต่อเนี่ยอยากจูแล้วเฮ้ย เอาเป้า เนี่ยโผล่แล้วเนี่ยโอ้มันไปแล้วเพื่อนเหรอทุกคนโอ้ยเหี้ยตายสัส กูอุตส่าห์จูให้แล้วเพื่อนทำไมเพื่อนนายทำอย่างเงี้ยกับเราอ่ะ เราไม่โอเคเลยเพื่อน แล้วมันจะเสร็จเลยนี่ว่า เฮ้ยอันนี้เราเผื่อๆเราเปิดประตูได้ทุกคน ไหวป้าเฮ้ย ดูกับพี่มันยากนะน้องเอาไหมล่ะ เอาปะล่ะ ไหวเปล่าเฮ้ยหนู ผมไม่ค่อยกลัวนะเพราะว่าผมติดสถานะอันนี้อยู่แล้วไง เอา ค้างเหรอค้างก็ไปดิครับเนี่ยผมติดสถานะอยู่แล้วนะว่าถ้าเวลาโดนซ้ำมันจะไม่เป็นไรทุกคนเข้าใจไหมโอเคอันนี้เป็น ข้อแนะนำนะว่าถ้าโดนแล้วรอบนึงก็ถ้าโดนอีกรอบก็ไม่อุ้ยเฮียมาว่ะเฮ้ยยังไง72 ชั่วโมง72 ชั่วโมงยังไงอะงงดิสัตว์งงมึงงงไปเด้งงไปเด้72 ชั่วโมงเมื่อกี้โทษทีนะครับเมื่อกี้มีอาการแหลกนิดหน่อยท่านผู้ชมนะ โอเคนี่เบิร์กเคสในสารถือว่าดีมากๆนะครับอุ้ย ตรงที่มันเราสามารถเห็นไม้ได้ทุกคน ไง ไอ้เพื่อนโดนเหลือว่า ผมจะไปรอข้างนั้นแล้วกันนะ ต้องปั่นให้เสร็จนะทุกคน มันตามผมเหรอ ตรงนี้เหรอ ผมต้องรีบปั่นให้เสร็จนะ เผื่อเพื่อนจะมีอะดรีนาลีนกันบ้างเนาะ แล้วข้างบนมันแขวนได้เหรอเพิ่งรู้เนี่ย เอายะเอายัง บึ้มครับเรียบร้อย No one can hide from my sight <laughs> ใช่มันมีรางวัลปะเนี่ย โชคดีที่ผมยังไม่ใช้ไม้ตรงนี้ทุกคน กูจะจุกให้ยับเลยมึงมาดิ มีรางวัลปะเนี่ยเหมือนจะมีนะ เหมือนจะมีเลยอะ เหมือนมึงจะมีอะ กูตามไอสัตว์ตามได้ดิ ตามก็จัดให้น้อง น้องตามพี่น้องก็จัดให้ดีมาน้องตามพี่ได้เท่าไหร่อะก็มาเถอะ รอ มึงอยากตามกูมึงก็มาไอ้น้อง โอเคผมตอนนี้ไม่มีคนไปช่วยเพื่อนเลยเหรอ อู้จุกตรงนี้บอกเลยว่าจุกเทพนะตรงนี้เขาเรียกว่าจุกเทพนะ ต้องดูไฟดีๆนะตรงนี้ โอเคให้ผม มันกลับแล้วก็เดี๋ยวนะมันเสี่ยงตรงที่ผมจะไปตรงประตูแล้วทุกคนเพราะผมไม่รู้ว่ามันจะมีโนวันหรือเปล่าเนาะตรงนี้มีไม้อยู่ได้ครับเล่นได้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้ โอเค นี่นะผมเคยรอดไปครั้งหนึ่งนะทุกคนตอนที่ผมเล่นกับบอทนะเล่นกับบอทนี่เล่นกับคนจริงๆนะยังไม่เล่นกับคนนะ มาผม เพื่อนตายว่ะจริงๆผมถ่วงเวลาให้ผมจุ๊ให้แล้วนะแต่เพื่อนไม่ยอมไปช่วยเองอ่ะ ผมแบบล่อมาไกลมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นบ้านชั้น2เนาะเอ้ยมีโนวันปะเนี่ยเอาไม่มี เพื่อนอยู่ไหนอะ ตอนนี้ผมเปิดประตูแล้วเนาะ โอ้โหกูบอกเลยเพื่อนมึงเตรียมตัวออกได้เลยเพื่อนเพื่อนไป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 เว้ยเพื่อนออกออกออกเพื่อนออกเว้ย เพื่อนออก หิวไหม หิวไหมเพื่อนเราหิวให้นี่แหละ เขาเรียกว่าการปั๊มแต้มทุกคนเพื่อนไปเถอะเพื่อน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 วิ่งเลยเพื่อนเพื่อนวิ่งเถอะ เพื่อนระวังตายเพื่อนโอเคทุกคนเป็นไงครับผมเรารอดครับผมไง ผมเนี่ยมันไม่ธรรมดาจริงเลยทุกคน <laughs> โอ้กูขิงเหมือนกันนะทุกคนนะฟุก บอกเลยว่าสเต็ปจูผมนี่ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชม สเต็ปผมมันเทพเจ้า หยอกนะหยอก ขิงเหมือนกันแหละ นี่ผมเวลาถ้า โอเคผมได้ EXP เยอะมากเลยนะเห็นไหมครับคือจะอธิบายให้ฟังตอนคลิปได้ว่าที่แล้วผมน่าจะยังไม่อธิบายเวลาเราจะอัพ perk เนี่ยเราต้องให้เวลอัพนะฮะเราไม่สามารถไป unlock ได้เหมือนในคอมนะฮะถ้าเป็นใน mobile เราต้องอัพเวลมา เราต้องเป็นได้เวลมาแล้วมันจะเลือกให้เลือกเนี่ยถ้าสมมติเรา1เวล1ถึง9เนี่ยมันจะให้สุ่มมาให้เราแต่ถ้าเรา10ขึ้นไปเนี่ย มันก็จะให้เลือกแล้ว2แบบเนี้ยแต่ผมชอบนี้นะของบิวฮะที่ผมตามหา perk นี้คือว่า Left Behind นะคือถ้าเราอยู่คนเดียวรอบสุดท้ายเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้หลายเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะ โอเค ทุกคนเบื่อ survive ยัง เอาฆาตกรไหมสักแมตช์มาทุกคน ส่วนตัวผมชอบ The Trapper อยู่แล้วเนาะ นี่ผม perk ผมจะเป็นประมาณนี้จริงๆ perk ผมมันดีกว่านี้นะแต่ว่าผมเพิ่งจุติไปนะทุกคนก็ perk ประมาณนี้เลยเนาะ โอเค แต่ No One ที่สำคัญมากสำหรับผมเนาะ ใส่ No One ไม่ได้วะ โอเค นี่ครับผม offering ต่างๆอะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้ ผมบอกเลยถ้าเล่น Trapper แล้วอยากให้ชนะจริงๆอ่ะผมแนะนำนี้เลยครับ ที่เป็นเนี่ย ขวดสปริงเลื่อนเปื้อนเลือดเนี่ยก็คือว่าเวลาจะมีคนมา dis trap แล้วอ่ะเขาจะเจ็บหนึ่งครั้งฮะก็คือเจ็บในระยะที่2ก็คือการเจ็บปกติแหละเจ็บรอบที่2ฮะก่อนที่จะล้มเนาะนั่นแหละ ถ้าสมมติเราวางแบบโจ้งๆไปเนี่ย ถ้าสมมติเขาแบบเขาเห็นว่าแล้วเขา dis trap ไปอ่ะเขาก็จะเจ็บนั่นก็เป็นการได้เปรียบของเรานะท่านผู้ชมนะผมจะเล่นคู่กับอันนี้เลยฮะ นี่ก็คือเวลาเราวางไว้อะกับดักหมีมันจะทึบๆหน่อยแต่ผมจะ ก็โอเคครับผมแต่ผมจะใช้นี้ก่อนเราสามารถถือ trap ได้ประมาณ อ๋อได้เพิ่ม2อันนะก็ประมาณ3และเราเป็น no one ไหม ไป no one can hide from my sight ไปทุกคนบอกเลยว่าเกมนี้ตึงๆไปฮะไป มันระเบิด โอเคเดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกันทุกคนเจอกันครับผม โอเคนะครับผมท่านผู้ชมแล้วก็เข้ามาในเกมแล้วนะผมนะบอกเลยว่าแบบนี้ <laughs> The Trapper ได้เปรียบ <laughs> ก็โอเคครับผมก็ไม่ได้แย่นะก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะสำหรับแบบนี้ คือผมใส่ชุดมาผิดทุกคน โอเคผม แบบนี้ผมแนะนำให้วางตรงแถวแถวไม้ฮะ ถ้าเราเอาไอ รอยเปื้อนนั่นนะที่ผมบอกนะฮะมาก็วางตรงไม้ได้สบายเลยถ้าเขามาดิสทับเราแล้วก็เขาก็ซวยฮะ โอเค จะวางแถวนี้ผมแนะนำให้ แบ่งวางเป็นโซนๆนะไม่งั้นเวลาเราไปเล่นเวลาเนี่ยสมมติเราวางโซนนี้หมดอะเวลาเราไปเล่นโซนอื่นอ้าวแล้วเวลาเราไปเล่นโซนอื่นฮะเราจะไม่มีให้วางนะแล้วเขาก็จะไม่สามารถ เราก็ไม่สามารถดักอะไรเขาได้นะครับผมนะนี่เป็นการแนะนำสำหรับคนที่เล่น Trapper นะครับผมเป็นไง Trapper ตอนต้นเกมผมแนะนำให้วาง trap ก่อนก็ได้นะ ยังไม่ต้องรีบหาก็ได้เพราะว่าท้ายเกมอะถ้าเราวาง trap เยอะๆอะเนี่ยเราได้เปรียบมากๆเลยเพราะว่าเราสามารถดักโน่นดักนี่ได้นะ ผมจะวางในจุดยุทธศาสตร์นะทุกคน อ้าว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 ยังไงอ่ะน้องน้องขาน้องครับอ่ะจะเล่นจุกกับพี่อ่ะจะจัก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 ทำอะไรทำอะไรทำอะไรเฮ้ย เครื่องนี้ปั่นแรงทุกคน มันปั่นแรงใช่ไหมผมเอาเหยียบเร็วนะมันก็จะเหยียบเร็วหน่อยเอายังไงอ่ะอยู่กันกี่คนอยู่กันอยู่ เอาไปไหนอะน้องน้องไปไหนอะน้องน้องน้องเฟี้ยวเหรอฮะมึงทำไมอ่ะ เดอะไวท์เดอะไวท์เดอะไวท์แฟร์ฟิลเอา อย่างนี้ต้องโดนอย่างนี้ต้องโดนไอ้สัสเล่นดีๆนะหนู <laughs> นี่แหละครับผม มันมากครับ ผมบอกเลยคนที่ไปเล่นโซนโน้นอ่ะผมบอกเลยตึงตรงนี้เลยทุกคน เห็นไหมมีคนไป disturb เป็นทุกคนเห็นคนที่สองไหมนั่นคือคนไป disturb เรานะทุกคนเขาก็ได้เจ็บหนึ่งอัตรานะ โอเค เฮ้ยรอยเท้าทุกคนผมไม่ชอบเล่นเฝ้าอะจริง อ้าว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  ปาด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 บักหำ มึงอ่ะให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาสน้อง มึงให้โอกาสให้โอกาส ชาร์จตีชาร์จตี มาดิ มาแล้วผม ได้เวลาขึ้นสู่ยอดเสาไปครับผม ผมต้องแขวนคนหนึ่งประมาณ2รอบนะถึงจะโมลิได้นะท่านผู้ชม นะครับผม โอเคผมก็พยายามถ้าเอาโมลิมาพยายามอย่าเฝ้าเนาะ ไม่งั้นเวลาเขาจะมาช่วยกันอ่ะเขาช่วยไม่ได้แล้วคนนั้นก็จะโดนบูชายันแล้วก็จะตายนะฮะซึ่งเวลาเขาตายแล้วก็จะเสียโมลิฟรี โอเคเนาะเป็นการแนะนำนะฮะ แต่มาเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยมีคนเฝ้าเราเขาก็เล่นหากันเอาเนาะ ก็ถือว่าดีเนาะ ถ้าเวลาเฝ้าก็เฝ้าเอ้ยตรงนี้มันมีอันนี้เหรอ คืนนี้ปั่นแรงนะ นี่ปั่นแรงใช้ได้นะใช่ไหม โอเคผม ตอนนี้เอ้าไอคนนั้นจะตายแล้วว่ะกูจะเสียโมลิฟรีแล้วเหรอ ไม่เอาดิ ไปช่วยกันเถอะกูไม่อยากเสียโมลิฟรีอะเพื่อน ไม่เชิงอ๋อเดี๋ยวไม่เสร็จว่ะ โอเค ไอ้เพื่อนมึงจะตายแล้วอะ อ่ะยังไง ฮะ ฮะ วางแม่งตรงนี้แหละ เอาไปไหนอะเออนั่นแหละ <laughs> กูปั๊มแต้มชัวร์ <laughs> กูปั๊มแต้มครับทุกคน ปั๊มแต้มปั๊มแต้มปั๊มแต้ม นี่ผมเล่นกับบอทนะหาคนเลยผมเล่นกับบอทอีก ผมเล่นกับคนจริงๆผมหาห้องจริงๆอะถ้าตั้งบอทก็ต้องสร้างห้องเอานะ โอเคมีคนมาช่วยแล้ว ถือว่าดีผมว่าผมไม่น่าจะเสียโมลีฟรีแล้ว ให้ผมก็วางได้จับอย่าวางตรงกลางไม้นะถ้าสมมติเรากลางไม้เนี่ยเราสมมติเราวางตรงนี้ใช่ไหมอ่ะตรงเนี้ย อ่ะถ้าสมมติเวลาเขาพับไม้ลงเขาก็จะไม่โดนแถบอ่ะถูกต้องเนาะ ที่เป็นการแนะนำนะครับผมการเล่น Trapper จากประสบการณ์ตรง ของอ้วยเองนะ เนี่ยก็จะที่เดิมอะวางไว้ โอเค ตอนนี้ผมยังไม่ได้แขวนอีกคนนึงเนาะ อ้าวยังไงครับเนี่ย ทำอะไรเหรอไม่ ทำไมเอ้าเฮียมีสองคน เอ้ยโอ้ยเฮียฟันว่าว่ะเฮียนี่จุกเป็น จุกเป็นเหรอและร้อยหลายศาสตร์โมนี้ได้ยังคนนี้ อ๋อคนนี้น่าจะเฟสหนึ่งเดี๋ยวผมก็ยังไม่ได้แขวนเพราะมันมีเดี๋ยวไว้คนในแบบนี้สองคนเนาะ ไปผม ขอเชิญขึ้นสู่ยอดเสาไปหนึ่งคนนะครับผมนะ โอเคคนนี้เฟสสองเนาะแต่นะเดี๋ยวไว้อีกคนนึงก็ยังไม่โดนเลยเดี๋ยวผมขอวางตรงนี้ เนียนๆไป โอ้ไอสัตว์ ค้างเมื่อกี้ค้างขออภัยฮะ ผมจะไม่เฝ้าเลยเนาะผมจะแบบออกห่างระยะมากๆอ่ะ เอายังไงหรอยังไงหรอเลือดสาดแล้วก็เซนเลือดกระเด็นเข้าตายังไงหรอเลือดสาดมันก็เซนเลือดกระเด็นเข้าตา ไอ้หนู ผมน่าจะโมลีคนนี้ได้แล้วเนาะ ทุกคนโมลีทัปเปอร์หนึ่งคนไป เหยียบก้นแล้วก็เหยียบหลังบัว บัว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  เลื่อนเรียบร้อยหนึ่ง EA ไปอีกหนึ่งคน ผมยังไม่ได้แขวนอีกคนหนึ่งว่ะทุกคน โอ้โหไอ้เคียนั่นมันกล้าไอ้สัส มึงกล้าทำขนาดนี้เลยเหรอวะฮะ มึงกล้าเหรอมึงกล้าคนไหนผมยังโมลิได้ มันจะมีคนหนึ่งที่ผมโมลิได้แล้ว เอาคนนี้ผมโมลิได้แล้วงั้นผมจะแขวนคนนี้ฮะ โอเค แล้วผมจะปล่อยเขาไว้3คนเลยนะทุกคน กูเชื่อไม่ความเสากูอีเวนนิสัยไม่ดีว่ะ ได้ผมน่าจะเอา Iron Grab มานะทุกคน Iron Grab น่าจะช่วยผมได้เยอะ กว่านี้ ไม่น่าดิ้นหลุดว่ะใช่ไหม มึงดิ้นหลุดแล้วเพื่อน ผมจะปล่อยคนนั้นไว้นะแล้วผมจะล่ออีกคนมานะเพื่อผมจะได้โมลิ5แล้วเอ้ยโมลิ4นะ โอเคผมจะปล่อยให้เขาช่วยกันนะ นี่ผมจะไปเดิน set trap เล่นๆไปฮะเป็นโซนๆไป ตรงนี้พังได้ไหมตรงนี้ยังพังไม่ได้เนาะประมาณนี้ เอ้ยส่วนมากเขาไม่ค่อยพับไม้ว่ะทีมเนี่ย ผมจะวางตามทางเดินแล้วกันตรงนี้ โอเคผมระหว่างนี้ก็รอให้เขาช่วยกันไปก่อนนะ เพื่อเราจะได้โมลี่5นะทุกคน โอเค โอ้ยกูอะไรผมจะไม่ไปนะทุกคนผมจะปล่อยเขาไว้เนาะ เพราะเขาจะถึงแล้วล่ะ โอเค เราต้องฆ่าแบบเลือดเย็นนะทุกคนเพื่อให้เราได้โมลี่5ตัวนะ ไอ้พวกมนุษย์ มึงต้องโดน The Trapper แน่นอนนะครับท่านผู้ชมเอาละมีคนมันดีแท็กกูแล้ว โอเคผมตอนนี้ ผมโมลิได้อีกได้เกือบหมดแล้วนะลองดูก่อนไอ้คนเหลือ โอ้กูเจริญพรนะพวกมึงเนี่ย ไอ้คนนึงผมโมลิได้ยังไอ้เสื้อแดงอ่ะเอาตรงนี้ กันเสียกันเหนียว มันเรียกแท็บผมไปเยอะมากเลยนะคนเนี้ยเอ้ยอ้าวคนนี้ไม่เอาฮะคนนี้ไม่เอาคนนี้ไม่เล่น ไปละอีกหายคนละ ไม่คงคิดว่ากูเล่นอ่ะไอ้ซ่า ผมจะไปคนนี้นะผมจะหายคนนะ คนเสื้อแดงอะทุกคน The White Fairfield อะ ตอนนี้เขาไม่ปั่นไฟกันเลยนะถือว่า ทำงานกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ คนนี้ใคร ผมได้ยินเสียงอะ หยุดตัว ไม่ใช่ว่ะ นี่เหรอ ไม่ใช่ไอ้ขี้อยู่ไหนวะ อยู่ข้างบนชัวร์ นี่ไงเห็นรอยเท้าละ ใครเนี่ยอันนี้คนที่สองนะคนที่สองไม่เอาไม่เอาเอาคนแรกฮะ ผมจะคนแรกเนาะ คนแรกอยู่ไหนวะ เพราะตอนนี้เขาเปิดหลุมไม่ได้ทุกคนเพราะว่า เขาไม่สามารถเปิดหลุมได้ตอนนี้อ้าวเจอแล้วครับเหมือนจะเจอละอีกคนนึง จะเดินตามไปนะนี่ไงเจอแล้วทุกคน ถ้าผมแขวนคนนี้แล้วอีกคนมาช่วยนะผมก็จะโมลีได้3คนเลยเนาะ อย่า ยังไงอะอ๋อมันจะเห็นแถบนะ ฉลาดนี่ว่า นายฉลาดใช้ได้นะเพื่อน นายฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยฮะนายฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยหนึ่งทีไปหนึ่งฮะ บอกเลยทุกคนจะได้เห็นโมริ เต็มโอ้ยเหี้ยเฮ้ยฟันว่าว อะจึ๊บ ไอ้เหี้ยกูงง <laughs> กูมึน มึนคิมแท้ครับผม คนนี้ยังโมริไม่ได้นะ ขอเชิญขึ้นสู่ยอดเสาพี่ชาย เจอกัน โอเคผมจะให้เขาพวกเขามาช่วยกันเหมือนเดิมทีนี้ถ้าคนนี้เสร็จผมก็จะสามารถโมริได้ ทุกคนเลยนะครับผมท่านผู้ชม บอกเลยว่าตรงนี้เขาไม่สามารถเปิดหลุมได้นะเพราะเขายังไม่ได้ปั่นอาร์เซอร์เครื่องเลยท่านผู้ชมมันก็จะเสียเปรียบหน่อยนะ โอเคถ้าเขาไปช่วยเสร็จแล้วปุ๊บผมจะตามไปขยี้ทุกคนเลยทุกคน บอกเลยว่า เกมนี้มันเป็นคนเราอะทุกคนนะ จุดนี้ไม่ค่อย work เปลี่ยน เห็นไหมผมบอกแล้วเขาชอบเดินกันเอามาตรงนี้อ้าวอีกคนตายเอ้า อะไรวะโอ้อดเลยทุกคนโอ้ต่อไปก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ที่เหลือก็เสร็จโจรฮะบอกเลย ไม่มีใครหนีรอดแน่นอนเกมนี้ ต้องฆ่าอย่างเลือดเย็นนะจะเป็น Trapper The Trapper อยู่ไหนวะ นั่นไงล่ะผมบอกแล้วถ้าเราเซตแถบเยอะฮะเห็นไหม ผลที่ได้ก็คือ มันจะมีโอกาสเหยียบแถบไปมากขึ้นนะฮะ ผมบอกแล้วต้นเกม Trapper ไม่ค่อยโหดแต่ท้ายเกมบอกเลยว่ามันเดเซลติใช่ไหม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 มึงอีเหี้ยเฮ้ยมึงวิ่งเหรอวิ่งเหรอน้องน้องวิ่งเหรอครับ วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งไอ้สัสอีกคนนึงฮะ ต้องหาคนก่อน หรือโมลี่โชว์ไปอีกคนนึงมันเจ็บนะ มานี่มานี่มานี่ ให้ทุกคนเห็นชัดๆนะ กลางลานไป กลางลานพิธีไป ไปกลางลานพิธีนะ เจอกันพร้อมยังคุณ เจอกันอีกโลกหนึ่งครับผม แล้วก็ถอกมะพร้าวฮะ กูบอกเลยคอแทบขาดอะ <laughs> มันสับตรงท้ายทอยสับตรง ไหนวะเฮ้ยอ้าว อ้าวมันจะเห็นนะทุกคนครับผมไม่แนะนำปิดปุ๊บใช่ไหมถ้าคุณเล่นเป็นแบบ Trapper นะคุณไปวางอีกจุดหนึ่งเลย คุณคิดว่าเขาอยู่ตรงไหน คุณไปวางอีกจุดหนึ่งเลยฮะ เรามีโอกาสอยู่แล้วมีโอกาสที่การจะไปได้อยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่น่าถึงประตูฮะ ถ้าตรงนี้หนึ่งจุดฮะเพราะว่าเขาต้องเสียเวลาในการที่แถบอยู่แล้วถือไหมใช่ไหม ขอแล้วก็รีบไปอีกตึกตูนฮะเห็นไหมทุกคน ยังไงยังไง ฟรีโง่จริงๆถึงเขาไม่เจ็บผมก็สามารถตีล้มได้เพราะว่าผมมีโนวันนะทุกคน ยังไงดีเจ๊หน้าประตูเลยไหมล่ะ เอาเนาะ หน้าประตูเลยก็ได้ อ่ะ <laughs> ก่อนจากลา <laughs> ไป โอเคครับผมท่านผู้ชม ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมนะครับท่านผู้ชมนะก็คลิปต่อไปจะมีอะไรรอท่านผู้ชมอยู่ก็อย่าลืมกด กระดิ่งเพื่อให้มันแจ้งเตือนทุกคนนะก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจากลาไปด้วยโมริสวยๆนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะโดยเฉพาะกด subscribe นะทุกคนคนที่มาดูใหม่ในกด sub ให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคเอาไปไหนอุ้ยเหี้ยเหยียบแถบตัวเอง <laughs> โอเคพูดเยอะละเจอกันนะผมท่านผู้ชม โมริสวยๆไป1 EA ครับผม โอเคเดี๋ยวผมไม่ได้โมริสักทีแล้วท่านผู้ชมนะโอเคขอจากลาไปเท่านี้ครับผม Nolsyln ขอจากลาไปเท่านี้ บ๊ายบายครับผม อ้าวผมนี่คนนี้ไม่ได้เหรอ อ่ะไม่เป็นไรแขวนก็ได้ แขวนก็ได้ แขวนก็ได้ ไม่จริงเหรออ้าวเขาหนีได้ทุกคน เฮ้ยกูจะจากลาได้คลิปแล้วทุกคนกูพูดไปแล้วอ่ะ ไม่ได้ผม เราพูดไปแล้วใน อย่าทำเราเสียหน้าสิทำเราเสียหน้าอีกแล้ว เฮ้ยทำไมทำอะไรเสียหน้าอย่างเงี้ยผมรีคนนี้ไม่ได้ทุกคนทำไมวะ งงโอเคงั้นก็ใครชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะผมนะบ๊ายบายครับผม Nolsyln จากลาเท่านี้บ๊ายบายครับผมพี่น้องทั้งหลายเจอกัน
When I'm over all the songs beside you, and the words won't be enough, and you won't need to know our names or our faces, but we'll carry on.